สนับสนุนโดย Ford Focus Sport Plus ใหม่เครื่องยนต์ Duratec 2.0 AJ DVD พระเอกตัวจริง โรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของน้องเพลงลูกสาวคนโปรดของแม่ตู่นันทิดาที่ตอนนี้โตเป็นสาวจนหลายๆคนจับตามองว่าแม่ตู่จะเป็นเจ๊ดันให้เข้าวงการตามรอยเธอหรือเปล่านะคะ
คุณแม่ตู่นันทิดาเป็นเจดันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆสาวเพลงชมธิดาลูกสาวคนสวยก็ขึ้นแท่นทายาทวงการบันเทิงที่มีงานทยอยออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้งในช่วงนี้แถมเจ้าตัวก็เริ่มอยากชิมลางละครกับเขาบ้างแล้วผู้จัดคนไหนสนใจก็ติดต่อด่วนนะคะ
จริงๆโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบการแสดงด้วย ถ้าเลือกได้เหรอนางร้ายดีไหม <laughs> ตาอย่างนี้ โดยส่วนตัวแล้วเพลงชอบละครเวทีค่ะ มันท้าทายแล้วเพลงคิดว่าละครเวทีเป็นอะไรที่มีเสน่ห์
เกือบจะเป็นศึกเกาเหลาต่างรุ่นกันอีกคู่แล้วค่ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่จิ๊กนวรัตน์กับนักแสดงสาวรุ่นหลานอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์หลังจากที่ทั้งคู่มีข่าวเกาเหลากันกลางกองถ่ายละครเรื่องหนึ่งซึ่งงานนี้สาวกุ๊บกิ๊บก็ขอออกมาเคลียร์ผ่านสื่อให้เข้าใจกันทั่วหน้าค่ะ
ไม่ได้เชิงมีปัญหาอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะพี่จิ๊กแบบเหมือนอบรมสั่งสอนเรามากกว่าในแนวผู้ใหญ่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแบบที่ข่าวเขียนออกมาเลย ว่าหนูแบบไปสอนการแสดงอะไรพี่จิ๊กไม่มีทางเลย ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มั่วมาก การเขียนข่าวครั้งนี้ออกมาเป็นเรื่องที่มั่วที่สุด
แต่ไงพอไปเจอเจ๊จิ๊กนวรัตน์กลับตอบแบบมีในๆแถมขอปิดปากเงียบถึงศึกเกาเหลาในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ไม่อยากจะพูดอะค่ะไม่อยากจะพูด เอาในสิ่งที่เป็นจริงก็แล้วกันว่าถามว่ารู้จักไหมก็รู้จักเล่นละครด้วยกัน ไม่ได้ถือสาหรอกน้องเขาก็มาขอโทษแล้วก็ร้องไห้ เราจะไม่ติดใจอะไรค่ะเพราะว่าน้องเขาก็ของเด็กด้วย
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับข่าวอัปเดตของคนในวงการบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ